ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาท ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบหก เนื้อสำริดหุ้มทองคำลงยาราชาวดี ประดับอัญมณี สูง หนึ่งจุดเก้าสาม เมตร ประดิษฐานณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง พระพุทธรูปฉลองพระองค์ที่สมเด็จพระอนุชาธิราช สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาท ทรงสร้างขึ้นนั้น เป็นแบบที่มีปีกแลครีบพระกรอย่างโบราณ มงกุฎมีครอบหลังพระเศียร กุณฑลเป็นลูกตุ้ม ชายไหวชายแคงเป็นช่อหางโตใบเทศ และลงยาราชาวดี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้พระราชทานข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธรูปฉลองพระองค์ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองทรงสร้างขึ้นว่า ทรงพระอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงการทรงติเตียนแก้ไขพระพักตร์แลส่วนพระองค์ด้วยพระราชประสงค์จะให้ดีให้งาม ให้วิเศษกว่าพระฉลองพระองค์ของพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมมหาราชวัง ในพระราชวัง และเจ้านายอื่นๆ ไม่มีที่สู้ได้ ทรงพระราชดำริติตองให้ช่างเขียนลายสลักตัวอย่าง หยักๆเยื้องๆไป แล้วให้จัดหาซื้อเพชรและพลอยดีๆสีต่างกัน พลอยล้วนสีลามาให้ช่างเจียระไน ได้ในที่หลุมพลอยเครื่องประดับให้เป็นเครื่องกุดันล้วนทั้งพระองค์ไม่มีลาย ลงยาข้างด้านหน้า มีลายลงยาแต่ ตัวหลังกนกแลพื้นผ้าทิพย์แล้วประดับประดาเพิ่มเติมด้วยเครื่องเพชรเรือนนอกต่างๆมากมายยิ่งนัก เพลิดเพลินพระราชหฤทัย ไปแต่ไหนที่จะประดับฉลองพระองค์ เพราะเป็นของใหญ่ จะคิดประดับประดาเพิ่มเติมให้ดีงามไปตามพระราชประสงค์ การในฉลองพระองค์นั้นเป็นอันเสร็จลงใน ปลายปีมะเมียนักษัตริย์จัตวาศก แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่